สวัสดีค่ะ บอสงานยุ่งมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ประชุมห้องนู้นเสร็จยัง
เสร็จแล้วก็บอกคุณพีทไปว่าให้เริ่มกันไปก่อนเลย
ดีแล้วประชุมไปก่อน
ก็ ใช่ก็เลยบอกว่าคุณพีทยุ่งอยู่
นึง
แล้วก็มีประชุมด้วย <laughs> ก็เลยบอก
เข้าด้วยอาทิตย์หน้าเข้าด้วย
ใช่
อาทิตย์หน้าไม่มาครับอาทิตย์หน้าวันหยุด
ไม่คุณพีทไปประเทศอะไรนะ ที่จะไปอ่ะ
อ๋อไปเกาหลี
เอาไปเกาหลีแหละ ไปเอาของเหรอ ไปเอาของ
ไปเล่นหิมะ
อ๋อ แค่นั้นเหรอ มีคนถามว่าติดใจอะไรเกาหลี
อุ้ยมันต้องไม่ใช่ถามผมละ
คุณพีทไปหิ้วกระเป๋าใช่ไหมคะ จริงๆ
ไม่ไม่แต่รอบนี้ไปสกีรีสอร์ทไปแบบ
จริงๆชวนคุณบุ๋มมาก็ได้นะ เพราะว่าเดิมอะตัวเอเจนซี่ก็ถามว่าคุณบุ๋มมาด้วยไหมอะไรเงี้ยบอกว่าก็ยุ่งใช่
ไม่ไม่ถ่ายที่นี่อยู่
ก็เลยบอกว่ายุ่งงานยุ่งกันมากเลย
YouTube
คุณพีทเซ็นเอกสารหมดยังคะ เดี๋ยวไปแล้วจะยาว
นี่ไงมีอะไรไม่รู้จ่ายค่าเอเจนซี่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้องตั้งให้คุณพีทก่อน
ตั้งมาให้
ดูดูดูหน้าคุณพีทไปพลางๆก่อนนะ เดี๋ยวพี่ตูนค่อยย้ายกล้อง เดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปทัวร์โรงพยาบาลก่อนเลย
เดี๋ยวไปนะเดี๋ยวจะพาไปทัวร์ เดี๋ยวคุณพีทจะพาไปทัวร์ เดี๋ยวนะคะ จะตั้งไง ตั้งนี้ก่อนนะ
อย่าอย่าเพิ่งฝากไว้กับผมแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องให้คนฝากไว้กับคนอื่นก่อน
ไม่ไม่เดี๋ยวคนอื่นนะคะมา
เดี๋ยวผมต้องโทรศัพท์นู่นนี่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาเอกสารก่อน เดี๋ยวเซ็นไม่ครบสักครู่ นั่นไงหรือ คุณพีทอันนี้ด้วย
แป๊บนึงครับอะไรนะอ๋อ
อันนี้ของการตลาด อ๋อ โดนพี่พีทดุ อ๋อ ดุประจำอยู่แล้ว
ฮัลโหล ครับ
ถ้าเข้าเขตพื้นที่โรงพยาบาล
ยี่สิบเอ็ดทับหนึ่งครับ
จะไม่มีเสียงแปดเสียงเก้าแน่นอน นะคะ
ในข้างในถูกไหมซอยซอยยี่สิบเอ็ดทับหนึ่งครับ
วันนี้ใส่สูตรตัวนี้นะคะ
ใช่ครับใส่สุดเลยเกือบสุดเลยครับใช่ สีเหลืองครับ
พี่เปิดให้
ฮัลโหล สีเหลืองครับ ใช่ใช่ครับลองลองถามรปภก็ได้ครับหมายถึงว่ามันจะมีตลอดทางเนาะ
อ๋อนี่
โอเคครับสวัสดีครับ
นี่ปกติ ดีจัง พี่พีทให้ไลฟ์สดได้
หา
แค่พอกรุบกริบก่อนจะเชิญบอส ไปยืนถ่ายรูปค่ะ
โอเค perfect.
เรียบร้อย ก็เดี๋ยวจะพาไปหน้างานก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณพีทแต่งตัวแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชมหน้างานนะคะ ไม่เบี้ยวแน่นอนนะคะ เดี๋ยวคุณพีทตามมานะคะ อันนี้เป็น เป็นงาน